Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do.
เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนายโจ้นะครับผมวันนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ลงคลิปประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะทุกคนก็คือห่างหายไปเลยเงียบไปเลย <laughs> วันนี้ก็จะไปคาเฟ่นะครับ เราจะไปหลงรักคอฟฟี่นะครับ วันนี้เราไปกับหลานสาวสุดสวยนะครับผมซึ่ง หลานมาสอบ อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก็เลย พาหลานไปเที่ยวครับผม โอเค ฮึบตั้งกระจกก่อน ผมไม่ได้ออกนานสตาร์ทรถเกือบไม่ติดเมื่อกี้ไป ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ ตอนนี้เดือนพฤศจิกาแล้ว แต่อากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิม ไม่มีท่าทีว่านี่น้องหลานสาวสวยนะเนี่ยหลานสาวสวยทุกคนบ๊ายบายกล้องหน่อยสินี่ <laughs> เราจะไป หลงรัก คอฟฟี่นะครับ ก็เคยไปแล้วแหละประมาณ 2-3 ครั้ง วันนี้หลานยังไม่เคยไปก็พาไป เฮ้ยลืมแนะนำตัวนะ เดี๋ยวไปแนะนำตัวอยู่ หลงรักคอฟฟี่แล้วกัน หาอะไรเย็นๆกินเพราะว่าอากาศร้อนมากเลยครับช่วงนี้ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ก็ยัง ร้อนอยู่นะครับ โหชอปเปอร์โคตรเท่ว่ะ น้องแบลบอกว่า อย่าพาหลานขี่รถเร็วนะ โอเคก็เลยว่าเออสบายๆ โหมันฝนจะตกเลยทุกคน บรรยากาศมันฝนจะตกเลย ตอนนี้ก็จะเวลาประมาณบ่าย 2แล้วทุกคน อากาศโคตรร้อนเลย แม่รถเยอะจังเลยวะ <laughs> มีสะดุ้งมีสะดุ้งนะ <laughs> เป็นอีหยังมาหันเนี่ยเป็นอีหยังมาหันเนี่ย
โล่งใจอะ
<laughs> ตกใจว่างั้น เป็นอะไรเมื่อกี้สะดุ้งบ่ <laughs> รถมันกระตุกรถมันกระตุก
รถบรรทุกแรงเกิน
แรงเกิน ตอนนี้ก็รถค่อนข้างจะติดแล้วนะครับเพราะว่า ได้เวลาแบบค่อนข้างจะเลิกงานไงช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยเขาก็มาหาของกินนะอันนี้ก็จะเป็นตลาดท่าวังหินนะ โอ้โหโคตรเท่เลยป่ะ นี่ตลาดท่าวังหิน ปกติเส้นนี้ก็รถติดอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าถนนมันแคบไง ค่อนข้างจะแคบมากเลย คนที่ใช้เส้นนี้เขาก็จะรู้กันดีนะครับผม ถ้าเกิดแบบ 4-5 โมงเย็นเนี่ยไม่ควรมาเส้นนี้นะครับเพราะว่า รถติดมาก เลี้ยวขวาขึ้นสะพาน200 ปีไปก็ถึงแล้วครับผม ลงรัก Coffee Roaster นี่ทุกคนสะพาน200 ปีนู่นครับ Coffee ตรงนู้นนะ ข้ามสะพานไปก็ถึงแล้ว ทุกคนถึงแล้วครับผมถึงแล้ว ครับ Coffee Roaster เราจะจอดไหนดีวะ ขึ้นไปจอดตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย เคถึงแล้ว ฮึบ ฮึบ ก็คือน้องน้องแนะนำตัวหน่อยเขาต้องแนะนำตัวเอาไมค์ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโฟมค่ะ
เรียนอยู่อะไรปีไหนอะไรยังไง
เรียนอยู่มัธยมตการม.3ค่ะ
วันนี้อยากมา <laughs> มาเป็นพรีเซนเตอร์นางแบบ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง Coffee แล้วนะครับผม Roaster แล้วเราจะไปหาอะไรสั่งกันเฮ้ยอันนี้มันเป็นเครื่องอะไรทุกคนดู โอ้มันเป็นเหมือนเครื่องบดกาแฟอะไรสักอย่างนะ นี่บรรยากาศดีมากครับผม ก็คือตามที่เราคุยกันน้องโฟมจะเลี้ยงน้ำใช่ไหมเนี่ย <laughs> เจ๊โฟมจะเลี้ยงน้ำมาทุกคนนะ ดูโอ้โหวิวสวยมากเลยนะทุกคน เขาก็จะพยายามจัดให้เป็นแบบสไตล์ ยุโรปหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทางเข้าหุยทุกคนดู โอ้น่ารักมากเลยน้องเนี่ยน้องชื่ออะไร โอ้ ก็คือน้องมีหน้าที่ประจำเฝ้าทางเข้านะขออนุญาตเข้านะ โอเคทุกคนเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปสั่งน้ำเย็นๆนี่ ไอโฟนไม่สั่งเลยน้าสั่งไม่เป็นนะ เดี๋ยวเราดูครับขออนุญาตถ่ายนะครับ มีเมนูอะไรบ้างครับนี่ไงเมนูตามนี้เลย ผมเอา ชาเขียวเย็นครับ นี่น้องโฟมเอาอะไรดู บรรยากาศในร้านก็ค่อนข้างจะเป็นแบบวุ่นๆนะครับเพราะว่าลูกค้าเยอะมากครับผม กับหลงรักคอฟฟี่ครับผม นั่งรอครับผม นั่งรอเครื่องดื่ม ก็คือที่ผมไม่อยากถ่ายหน้าคือผมหัวโล้นนะทุกคน <laughs> ต้องไปเอาตัดทรงผมหนึ่งสองสามจ๊ะเอนี่ทุกคนดู <laughs> ค่อนข้างจะโล้นหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าน้องแววตัดทรงผมอะไรไม่รู้ให้ครับ เป็นยังไงน้องโฟม
อะไร
บรรยากาศในร้านเป็นยังไงครับ
เลิศมาก
เลิศมากจากคะแนนเนี่ย10เต็มให้เท่าไหร่เต็ม10ให้เท่าไหร่
ก็เต็มแล้วเนาะ
โอ้ให้เต็มเลยใช่ไหมนะครับกับ ลงรักคอฟฟี่นะครับ โรสเตอร์เนี่ยทุกคนโอ้บรรยากาศดีมากเลยเมื่อก่อนผมมานะ มันยังไม่มี ตรงนี้นะทุกคนยังไม่มีตึกนี้ก็เพิ่งสร้างใหม่แล้วก็ยังไม่มีเรือ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเดินชม เพราะเมื่อก่อนมามีแต่รถคันนี้แล้วก็มีรถเมล์นะครับแล้วก็มีมือเนี่ยเห็นไหม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับผมตอนเครื่องดื่มมาแล้วผมสั่งชาเขียวไป ก็ล่อไป70 บาท <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีครับผมโอเคทุกคนครับผมก็ ชาเขียวผมก็ได้มาแล้วครับผมแก้ว70 บาทนะครับผมน้องโฟมกินอะไรนะ นมสดนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติชาเขียวกันนะครับผมว่ามันยังจะตึงปากมันที่เคยไหม กลมกล่อมมากครับ รู้สึก หอมชามาก นะครับหอมชา สุดยอดมาก โอเค ก็ชาก็เหมือนเดิม10 เต็ม 10ไม่หักนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับผมหลังจาก ดื่มพักผ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคไปเจอกันครับโอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น2นะครับ เรามาดูบรรยากาศชั้น2กันนะครับโอ้โหแบบว่าไม่อยากจะอธิบายเพราะว่า ทำมาสวยมากครับผมสวยกว่าเดิม นะ เปรียบเทียบจากคลิปก่อนเนี่ยสวยมาก ทางนั้นก็จะมีเรือนะครับ มีเรือ เรือก็สามารถขึ้นไปทานรับประทานข้าวได้เพราะว่าอยู่นี่เขามี อาหารนะครับ มีอาหารมีน้ำดื่มมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมนี่ครับ อาหารก็จะอยู่โซนนู้นนะครับ สามารถไปสั่งได้นะครับผม ก็จะมีเค้กมีแบบที่นั่ง บรรยากาศดีๆนะครับ ตรงนั้นก็บรรยากาศดีมากครับฝั่งนู้นนะครับผม แล้วก็เดินไปอีกนิดหน่อยก็จะเจอฝั่ง ริมน้ำมูลนะครับ สวยมากครับผม เป็นยังไงน้องโฟม ก็เป็นยังไงครับ กับบรรยากาศ
สวยมากค่ะ
ก็คือ present ให้ดูหน่อยว่ายังไงอะไรยังไง
รีวิวนะคะ
รีวิวหน่อยรีวิว
วิวตรงนี้คือดูดีมากเลยค่ะ แล้วก็แบบได้หมดเลย
พอแล้ววะ
พอแล้ว
โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะครับ ก็คือบันไดก็ค่อนข้างจะแบบชันนิดนึงนะ เพราะว่ามาขึ้นมาทีไรก็แบบเสียวทุกที แบบคนแบบกลัวความสูงเนี่ยก็จะแบบขาสั่นๆเลยนะ เอ้าน้องแมวยังไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ น้องแมวยังอยู่ที่เดิมเหรอ จ้าเอ๋ <laughs> โอเคทุกคน ถ่ายรูปเปล่า น่ะโอ้โห ขึ้นรถแบบ ดูดีมากครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีแบบไอศครีมนะครับ นี่ เป็นไอศครีม เป็นพิซซ่าหรือเปล่ามีพิซซ่า มีไอศครีม มี อะไรเยอะแยะมากมายครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารที่ผมบอกว่าก็ทำใหม่ อันนี้ก็ทำใหม่นะทุกคน อันนี้ก็ทำใหม่ แล้วก็มีเรือ ทำใหม่ จัดได้สวยงามมากครับผมในวิวนี้ โคตรสวยครับผม แต่เรือผมคงไม่ขึ้นไปหรอกเพราะว่า ค่อนข้างจะน่ากลัว โอเค ทุกคนปิดคลิปเลยแล้วกันนะ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายทุกคน
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead.